ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้ทำข้าวหมกกุ้งจ้ะ ก็จะเรียกว่าปริยานีกุ้งอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้สิ่งที่เราต้องเตรียมก็มีข้าวที่เราหุงสุกไว้แล้วเนาะ อันนี้เป็นโยเกิร์ต มีกุ้ง มีมันฝรั่ง อันนี้เป็นมันฝรั่งที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอด แล้วอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของหอมเนาะ เราจะเอาหอมน่ะไปเจียวก่อนจ้ะ เจียวให้เหลืองสวยอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็พัก พักไว้ก่อน จากนั้นเราก็จะใช้น้ำมันอันเดียวกันนะคะ เราใส่ potato ลงไป ไปทอดเนาะ แบบมัน already สุกไว้แล้วอะ เราก็แค่แบบทำให้เขามีสีสันแบบเหมือนเวลาเราเอาไปใส่ไปผัดอะไรเงี้ย เขาจะไม่แตกเนาะ แบบเหมือนเขาผิวเขารัดไปแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ จากนั้นเราก็ใส่หอมแดงกับหอมขาวเนาะ อีกส่วนหนึ่งลงไปผัด แล้วอันนี้ก็เป็นกระเทียมกับขิงเนาะ ผัดรวมกันไปเลยจ้ะ ผัดให้เขามีกลิ่นหอมเนาะ อันนี้เราก็จะมีพริก มีใบกะวาน มีมะนาวแห้ง แล้วก็ tomato ค่ะ เราก็ผัดผัดให้เขาแบบนิ่มๆ soft ลง <laughs> ใบกะวานร่วงไปแล้วเมื่อกี้ ไปเอามาใส่อันใหม่นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกผงปรุงรสอะไรประมาณนี้นะ <laughs> เป็นไงล่ะฝีมือ ผัดแรงไปหน่อย โอ้ใบกะวานปลิวเลยอะ ก็ผัดไปจ้ะผัดไปให้หอมเลย แล้วจากนั้นเราก็จะใส่กุ้งลงไปจ้ะ ผัดกุ้งกับซอสที่เรากำลังผัดอยู่เนี่ย ให้เขาแบบเข้าเครื่องเข้าเนื้อกันอะไรแบบนี้เนาะ จากนั้นเราก็จะใส่ potato ลงไปจ้ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้เราชิมรสได้นะ อันนี้เราก็จะใส่โยเกิร์ตลงไป ใส่ผักชีจ้ะ เราก็ใส่ผักชีไปด้วยจ้ะ ผัดให้แบบให้เขาเข้าเครื่องกันเลยเนาะ เนี่ยจ้ะ จ้ะ จากนั้นเราก็จะใส่เกลือลงไปเพิ่มนิดหน่อยจ้ะ ก็ปรุงรสตามใจชอบเลยจ้ะเพื่อนๆ ชอบแบบไหนใส่แบบนั้นไปเลยจ้ะ ตามรสชาติที่เราชอบที่เราสะดวกเนาะ จ้ะ เราก็รอกุ้งสุกอะไรเสร็จเรียบร้อยเนาะ จากนั้นเราก็จะใส่ข้าวลงไปเลยจ้ะ จ้ะ พอใส่ข้าวลงไปเนาะ เราก็จะยีๆข้าวให้เขาแบบแผ่ๆออกเนาะ จากนั้นเราก็จะโรยค่ะ โรยหอมทอดที่เราทอดไว้เนาะ แล้วก็เป็นผักชีจ้ะ ปิดฝาได้เลยจ้ะ ไฟเบาเนาะช่วงนี้เนาะ ก็รอจนสุกอะจ้ะ นี่สุกแล้ว ร้อนหอม เนี่ยค่ะ ก็จะได้ข้าวประมาณนี้เนาะ ค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลย เนี่ยข้าวเขาจะแห้งๆ
เรียงเม็ดสวยงาม
ประมาณนี้เนาะ นี่จ้ะ อร่อยจ้ะ
ทำเองก็อร่อยเองแหละ
จ้ะ ก็เป็นเมนูง่ายๆอีกหนึ่งเมนูเนาะ เป็นพวกข้าวหมกข้าวอะไรส่วนใหญ่เราก็จะทำบ่อยจ้ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเนาะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย ไปจ้า ไปกินข้าวกัน